อาคารที่ประทับประชาธิปกศักดิเดชเป็นอาคารที่พำนักของรัชกาลที่ เจ็ด ในสมัยที่พระองค์ทรงรับราชการเป็นนายทหารเหล่าทหารปืนใหญ่พุทธศักราชวันที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ เป็นบ้านไม้ชั้นเดียว ใต้ถุนสูง หลังคามุงด้วยกระเบื้องลูกว่าว สร้างเพื่อทรงใช้เป็นที่เปลี่ยนฉลองพระองค์ ทรงพักผ่อนอิริยาบถทรงงาน หรือประทับแรมในบางคราว จนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด อาคารที่ประทับมีภาพทรุดโทรมลง จึงได้มีนโยบายที่จะปรับปรุงอาคารที่ประทับของรัชกาลที่ เจ็ด ในกองพลทหารปืนใหญ่ ต่อสู้อากาศยานให้คงไว้ซึ่งลักษณะรูปแบบเอกลักษณ์ของบ้านเดิมมากที่สุด